The Day Before เป็นเกมแนว Open World Survival Zombie ในโลกล่มสลาย ซึ่งเกม The Day Before เนี่ยมีการโชว์คลิป gameplay ตัวอย่างเกมออกมามากมาย ซึ่งคลิปแรกๆเนี่ยต้องบอกเลยว่าว้าวมากๆ แต่หลังจากที่มันพัฒนาออกมาเรื่อยๆ คลิปหลังๆ ก็โชว์ gameplay ออกมาก็เริ่มดูแปลกๆ กราฟิกดูแย่ลง gameplay ก็เริ่มดูแบบนะงั้นๆอ่ะ คือแบบฮะมันยิ่งพัฒนามันยิ่งพังเหรอวะ แต่เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งตัดสินใจจนกว่าจะได้ลองเองเสมอ เกมนี้ผู้พัฒนาบอกว่าเขาใช้เวลาพัฒนามากว่า ห้า ปี มี gamer ทั่วโลกจับตามอง และก็เฝ้ารอเกมนี้กันมาอย่างยาวนาน และด้วยการที่มันเลื่อนการวางจำหน่ายมาอย่างซ้ำแล้วซ้ำเล่าทำให้เกิดดราม่าเป็นวงกว้างว่าสุดท้ายแล้วเกมนี้มีตัวตนจริงๆหรือเปล่า และผมก็เป็นหนึ่งในคนที่คาดหวังกับเกมนี้เอาไว้ค่อนข้างมาก และในที่สุดวันนี้ก็มาถึงวันที่เกมวางจำหน่ายเป็นวันแรกในรูปแบบ Early Access ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวไอเวลาพัฒนาก็ไม่ใช่น้อยๆนะสรุปเกมยังไม่เสร็จสมบูรณ์เหรอคือยังอยู่ในระหว่างพัฒนาเนี่ยนะหลังจากที่ประกาศว่าจะพร้อมขายแล้วนะแล้วก็เลื่อนไปเลื่อนมาคือสรุปไม่ไม่เสร็จเหรอเออเออเอาเป็นว่าตอนนี้มันพร้อมแล้ว <laughs> เริ่มกันเลยดีกว่าคือช่วงต้นเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากกับการสร้างตัวละครที่ปรับแต่งตัวละครได้นิดหน่อยครับและเราก็จะเลือกเซิร์ฟเวอร์เพื่อเข้าไปเล่นความประทับใจแรกก็เริ่มต้นตั้งแต่ตอนเลือกเซิร์ฟเลยกว่าจะเข้าไปได้ก็ล่อไปเกือบเกือบยี่สิบนาทีก็อย่างว่าเข้ามาช่วงที่แบบ peak time คนกำลังอยากเข้ามาเล่นกันพอดีเมื่อเข้ามาในระบบก็จะให้เราไปคุยแนะนำตัวกับ เอ็น พี ซี ตัวนู้นตัวนี้นิดๆหน่อยๆพอเป็นพิธีหลังจากที่เราผ่านตรงนั้นมาได้เนี่ยมันก็จะให้ของมานิดนึงแล้วมันก็จะเตะตูดมึงสู่โลกอันโหดร้ายทันทีโดยไม่มีโหมดฝึกสอนหรือสนามยิงปืนใดๆให้ลองเลยคือแม่งให้ไปเล่นจริงเลยหลังจากที่เล่นได้ไปสักพักใหญ่ๆครับจนพอเข้าถึงระบบตัวเกมเนี่ยก็ได้ข้อสรุปเบื้องต้นว่าเออแม่งมีแค่นั้นแหละเท่าที่เห็นในวิดีโอนั่นเลยแม่งมีแค่นั้นเลยพวกวิดีโอ gameplay ที่ออกมาก่อนหน้านี้คือแทบจะเป็นทั้งหมดของตัวเกมแล้วไม่มีอะไรลึกซึ้งมากไปกว่านั้นหยอกหยอกเอาจริงๆตัวเกมที่ไปลองเล่นดูนะก็มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะเพียงแต่ว่ามันแบกรับความคาดหวังเยอะเกินไปบวกกับที่แม่งโฆษณาไว้เกินจริงด้วยแหละง่ายๆเลยคือ <laughs> แม่งโฆษณาเกินจริงนั่นแหละชิบหายคือคาดหวังไว้เยอะบวกกับที่มันโฆษณาเอาไว้เกินจริงแต่สิ่งที่ประทับใจก่อนเลยคือภาพเนี่ยกราฟิกสวยในระดับหนึ่งเลยแสงเงากราฟิกใช้ได้เลยครับไม่ไม่ได้แย่เลยตัว gameplay คือถ้าคุณมีเพื่อนเล่นด้วยเนี่ยลงไปฟาร์มของเจอคนก็ไล่ฆ่ามันฟรี พี วี พี ก็สนุกใช้ได้ในระดับที่แบบเล่นขำๆไม่ได้คาดหวังอะไรมันก็ได้ยุความประทับใจในระดับตัวเกมที่สามารถเล่นแก้เบื่อได้แต่ถ้าคุณเล่นไปนานๆคุณอาจจะเบื่อได้งงไหมคือคือเกมเล่นแก้เบื่อได้แต่ถ้าเล่นนานคือแม่งเบื่อได้เออเดี๋ยวเล่าให้ฟังก็คืออย่างนี้คือตัวเกมเนี่ยมันจะค่อนข้างช้าครับเหมือนเราไปใช้ชีวิตเอาตัวรอดจริงๆนั่นแหละคือตัวเมืองก็กว้างมากกว้างชิบหายมีแต่ตึกตึกแล้วก็ตึกแต่ก็ใช่ว่าทุกตึกจะเข้าได้หมดนะครับตึกส่วนใหญ่มากกว่าครึ่งเนี่ยเป็น prop ประกอบฉากที่เราเข้าไปในอาคารไม่ได้ชีวิตส่วนใหญ่จึงจะจมอยู่กับการเดินเดินวิ่งแล้วก็วิ่งคือแม่งกลายเป็นวิ่ง simulator แล้วอะวิ่งไปหาของเปิดกระเป๋าก็ช้าๆฟาร์มของเสร็จก็วิ่งไปอีกจุดนึงแล้วก็วิ่งฟาร์มไปอีกจุดนึงแล้วก็วิ่งไปที่ทางออกจบการเล่นหนึ่งรอบแบบคร่าวๆในระหว่างที่เล่นเนี่ยก็เจอกับอะไรที่ขัดใจค่อนข้างเยอะครับคือด้วยความที่ว่าตัวเกมมันก็ยังเป็น Early Access มันก็ยังไม่สมบูรณ์นั่นแหละนะมันก็มีระบบอะไรที่แบบเหมือนยังไม่เสร็จหรือบางอย่างมันก็ยังขาดขาดกันเกินระบบที่แบบทำมารู้สึกว่าแบบแม่งน่ารำคาญมากๆบางอย่างก็แบบ what the fuck อาทิอย่างแรกเลยคือตัวเกมเนี่ยไม่มีระบบตีประชิดใส่ซอมบี้มึงบ้าหรือเปล่าไอ้ชายที่ปี สอง พันยี่สิบสาม นะโว้ยเกมเอาตัวรอดนะเว้ยเรื่องพื้นฐานอย่างการต่อยหยงชุนกับซอมบี้เนี่ยแม่งทำไม่ได้เนี่ยนะคือคุณต้องวิ่งหนีเท่านั้นเพราะคุณจะไม่สามารถแม้แต่จะต่อยพวกซอมบี้ได้ด้วยมือเปล่าหรือฟาดมันด้วยแท่งไม้อะไรก็ตามกูเลยแบบ มึงจะให้กูเอาตัวรอดยังไง มันมันเป็นพื้นฐานมากๆเลยไม้เบสบอลไม้กอล์ฟมีดอะไรอย่างเงี้ยคือแม่งไม่มีระบบตีประชิดใส่ซอมบี้ การตายจะทำให้คุณเสียของทั้งหมดในตัวไปเออมันก็รับได้แหละมันก็เรื่องปกติแต่พอเราพูดถึงว่าถ้าเราเสียของทั้งหมดในตัวไปแล้วเรากลับไปลงใหม่ด้วยมือเปล่าๆแล้วกูจะฆ่าซอมบี้ยังไงวะคำตอบคือวิ่งไปให้แม่งแดกซะเพราะคุณจะทำอะไรมันไม่ได้เลยนอกจากการย่องไปฟาร์มแบบช้าๆเบาๆโดยที่ไม่ให้ซอมบี้รู้ตัวน่าจะเป็นทางเดียวที่ผมพอจะนึกออกคือพอนึกถึงพวกมือใหม่ที่แบบผ่านช่วง quest เริ่มต้นมาแล้วมันก็ถูกเตะลงไปในโลกที่โหดร้ายเลยไม่มีโหมดฝึกไม่มีการซ้อมใดๆทั้งสิ้นถ้าพวกเขาตายก็เท่ากับว่าพวกเขาจะต้องวิ่งกลับมาวิ่งด้วยตัวเปล่าๆอย่างทรหดเพื่อกลับไปตั้งหลักสร้างเนื้อสร้างตัวใหม่แถมกูก็เป็นไอ้พวกที่แบบฆ่าไม่สนลูกใครด้วยคือเกมแนวนี้มันไว้ใจใครไม่ได้อยู่แล้วเผลอๆมันก็แหวงกัดโป๊ะปะมันก็ไปเกิดใหม่คือไม่ได้เลยเพราะงั้นเจอใครก็ฆ่าแม่งให้หมดนั่นแหละต่อมาตัวเกมไม่มีระบบปีนป่ายฮะ ฟังไม่ผิดครับคือแม่งไม่มีระบบปีนป่ายคุณอาจจะรู้สึกหงุดหงิดชิบหายกับสิ่งกีดขวางที่มันอาจจะสูงเท่าหัวเข่าของคุณหรืออาจจะสูงพอๆกับเอวของตัวละครเท่านั้นและคุณจะไม่สามารถข้ามสิ่งนั้นมาได้สิ่งเดียวที่คุณทำได้ก็คือเดินอ้อมมันการกระโดดก็ไม่ค่อยช่วยเชี่ยอะไรสักเท่าไหร่ซึ่งซึ่งตัวละครเนี่ยมันจะกระโดดได้สูงราวๆหนึ่งไม้บรรทัดคือมันใช้ข้ามหรือปีนอะไรแทบไม่ได้เลยในบางกรณีคุณอาจจะพลาดตกลงไปในบริเวณที่มีอ่ารั้วกั้นรอบๆรั้วซึ่งมันอาจจะสูงพอๆกับเข่าตัวละครหรือพอๆกับเอวสิ่งเดียวที่คุณทำได้ก็คือยืนรอความตายอย่างช้าๆตรงนั้นอย่างน่าสมเพชเพราะแม่งทำอะไรไม่ได้เลยปีนออกมาก็ไม่ได้ระบบบ้านก็เป็นอีกหนึ่งระบบครับที่ไม่รู้ว่ามันจะทำมาทำมะเขืออะไรตู้เซฟโต๊ะคราฟยิมฟิตเนสซาวน่าซึ่งมีทุกอย่างให้พร้อมแล้วอยู่ที่ฐานทัพของเราระบบบ้านก็เลยดูไร้ประโยชน์สุดๆคือแม่งมีพื้นที่แบบกว้างมากกว้างจิ๊บหายมีเป็นทะเลสาบเป็นกว้างเป็นเอเคอร์เป็นไร่ๆแต่แบบแม่งเหงาเหงามากเหงาโคตรโคตรอ้างว้างฝุดๆคือแม่งทำอะไรไม่ได้เลยอะตกปลาตั้งแคมป์ทำอาหารคือที่พูดมานี่คือทำไม่ได้นะหรือแม้แต่ชวนเพื่อนมานั่งเล่นแม่งก็ทำไม่ได้คือก็เลยไม่รู้ว่าระบบบ้านเนี่ยมันทำมาทำสลัดอกเป็ดอะไรในส่วนของ gameplay ครับก็เจอสิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่ามันน่ารำคาญมากๆเลยคือการที่ตัวละครแม่งจะต้องหยุดและลงไปนั่งอยู่นิ่งๆเพื่อเปิดกระเป๋าหรือแม้แต่ตอนควักแท็บเล็ตออกมาดูแผนที่ดู map เนี่ยคุณก็จะต้องยืนอยู่นิ่งๆนั่งลงไปเพื่อทำสิ่งเหล่านั้นหรือแม้แต่ตอนที่เราขี่บนรถจะเปิด map ดูก็ก็คือต้องเปิดประตูลงจากรถแล้วกูก็ต้องมานั่งโง่ๆอยู่กลางถนนเพื่อเปิด map แม่งแบบ <laughs> การ loot ของบางครั้งก็ยากพอๆกับการเอาตัวรอดคือด้วยความที่ว่ามันทำอะไรก็ดูช้าๆตอนหาของบางทีมันก็มีแบบกระเป๋าอยู่ตรงโซฟาคือรู้ว่ามัน loot ได้เว้ยคือมันเดินไปกด F ไป loot ของได้แต่เดินเข้าไปบางทีจะกดแล้วมันแบบเฮ้ยมันขยับมันเล็งพลาดไปนิดนึงแล้วแม่งแม่งหาย F แม่งหายมันก็ต้องขยับหามุมหมุนไปหมุนมาบางทีแบบกว่ากูจะเปิดกระเป๋าได้อะมันมันก็ไม่ทันใจอะบางทีกว่าจะเปิดได้กว่าจะปิดเดี๋ยวมีตัวอย่างเคสให้ดูมันก็จะเหมือนเคสนี้กว่าจะทำอะไรเสร็จแม่งคือกูตาย และบั๊กอื่นๆ อีกเล็กๆน้อยๆในระดับที่พอรับได้ มันก็ไม่ได้แย่มากขนาดว่าแบบอุ๊ยมันเล่นไม่ได้อะไรขนาดนั้น สมกับเป็นตัวเกมที่ยังอยู่ในระหว่างพัฒนานั่นแหละ ส่วนตัวมองว่ามันก็ไม่ได้แย่นะ มันสนุก แต่มันก็ไม่ได้สนุกขนาดนั้น แต่ถ้าเทียบกับระยะเวลาที่พัฒนาบวกกับความคาดหวัง แล้วก็อะไรก็ตามที่มันเปิดตัวมาแล้วก็โชว์กูแบบโฆษณาเวอร์เกินจริงนั่นแหละ หลังจากที่เห็นตัวอย่างเกมไปในช่วงเปิดตัวก็ต้องบอกตรงๆครับว่าอันเนี้ยทางผมเนี่ยค่อนข้างผิดหวังพอสมควร ถ้าเราไปคาดหวังกับมันเอาไว้เยอะนะ แต่ก็ไม่ได้เสียดายค่าเกมนะ ส่วนตัวก็ยังมองว่าตัวเกมเนี่ยมันก็ยังสามารถพัฒนาได้เรื่อยๆแหละ คือตอนนี้มันก็อืมมันก็ได้แหละ แต่มันมันก็ยังนะผิดหวังไปเยอะอยู่ โฆษณาไว้เยอะด้วยไงแหมถ้ามันได้พัฒนาต่อไปเรื่อยผมว่ามันก็น่าจะโอเคขึ้นเยอะเลยแหละ สำหรับการรีวิวนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ดีกว่าครับ ส่วนที่เหลือยังมีอะไรอีกมากมายครับ ผมแนะนำว่าให้คุณมาลองเองครับกับ The Day Before กูเตือนแล้วนะ